เล่ากระบวนการประมูลให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับใครใครยื่นก่อนยื่นหลังยื่นกี่โมงรู้กันยังไงครับ
ครับจริงๆเป็นสิ่งที่ไม่ชอบเลยคิดว่ามันไม่มีทางโปร่งใส การประมูลงานแต่พอไปประมูลทีมชาติไทยวันนั้นเนี่ยที่เลือกไปวันสุดท้ายเลือกยื่นคนสุดท้ายด้วย
อืม อืม
เพราะกลั
อืม
วคนเขาเปิดซองของเราแล้วไปเปลี่ยนซองแต่สิ่งที่เตรียมไปอ่ะเขาให้เราเตรียม marketing plan ด้วย แล้วก็ตัวเลขด้วยคนบนโต๊ะยังหัวเราะเราเลยบอกคุณเข้าใจฟุตบอลมาเนี่ยคุณจะขายเสื้อที่เซเว่นมันเป็นไปได้ไงคุณรู้เรื่องฟุตบอลป่ะเราบอกครับผมมั่นใจผมคิดดีแล้วครับว่าอันนี้คือช่องทางการจำหน่ายที่จะมี 10,000 สาขา overnight ทันทีเลยที่ผมไม่ต้องเสียทุนสักบาทเดียว
อืม อ๋อประมูลเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าใครราคามากสุดได้ไป
มีแผนการตลาดด้วย
อ๋อคือแบบพี่อาจจะแบบราคามากกว่าคนอื่นแต่ว่าดูการตลาดไม่ make sense เขาก็ไม่ให้พี่เหมือนกันอ๋อ
ใช่ครับมี marketing plan มี branding strategy มีทุกอย่างที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของสมาคมบอลดีขึ้นด้วยแล้วก็คิดว่า เอาละเราทำเต็มที่แล้วซองที่ยื่นก็เต็มที่
เออเขา ครับ ผ่านไปกี่วันหรือกี่ชั่วโมงถึงทราบว่าเราได้ครับ
น่าจะไม่ถึงเดือนมั้งตอนประกาศผลเราก็ ไม่คิดว่าจะได้นะมีคนโทรมา2แบบแบบหนึ่งคือ โทรมายินดีด้วยอันที่2โทรมาพวกอาเจกอาเฮียตามร้านค้าต่างจังหวัดผู้อาวุโสเชี่ยวชาญในวงการฟุตบอลเฮ้ยหิมแล้วคิดดีแล้วเหรอเจ๊งแน่ จ่าย 400 ล้านชั่วข้ามคืนคนก็มาคุยหาประวัติเรา
<laughs> อืมครับ
แล้วก็โอเค WARRIX คือใครอะไรไง
อืมขอถามเป็นความรู้หน่อยครับว่าเวลาจ่ายจ่ายยังไงครับจ่ายทีละปีละ100 ล้านหรืออ๋อไม่ใช่ทีเดียว 400
ใช่ใช่ใช่ 400 ล้าน4 ปีปีละ100 แบ่งเป็นเงินและของเยอะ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 มากแล้วยังไม่นับไอ้นี่เงินที่ต้องจ่ายกับของที่ต้องให้แล้วยังไม่นับเงินทุนหมุนเวียนอีก300ที่ต้องหามาหมุนเวียน
ก็ยังเยอะ อืม โอ้
ในกิจการแต่ก็โตได้3เท่าจาก180ล้านเป็น574ล้านในปี
อืม อืมโอ้โห
60ก็ถือว่าโตเยอะนะ3เท่าในปีนึงแบงค์เนี่ยเขาประเมินเรา ไตรมาสต่อไตรมาสเลยว่าขายได้ตามเป้าไหมก็เงินกู้ก้อนแรกมาครึ่งปีหลังมันก็เลยทำให้เรามาโตเยอะตอนครึ่งปีหลัง
อืม
พอผ่านปีนั้นได้เนี่ยโอเคปีที่2เป็นต้นมาเริ่มผ่อนคลายแล้วเริ่มอยู่ได้แล้ว
อืม ตอนยื่นซองเนี่ยครับตอนนั้นเข้าตลาดยังครับ
ยังครับ
อ๋อ
ยังครับตอนนั้นก่อนโควิด
นี่ได้ ตั้งแต่ก่อนเข้าตลาดอีก
ใช่ครับตอนยื่นซองปี59 เข้าตลาดปี65
อืม